ครับ
ออกไปแล้
ออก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 มาแล้วจ้าเรือคู่นี้ครับเป็นคู่พิเศษระหว่างเรือที่น้ำดีของจันทิมาพรจันทิมาพรลงน้ำแดงพบกับแนวของจักรนารายณ์จักรนารายณ์ลงน้ำน้ำเงินเรือพิเศษ40ไปพาย40พายเอาละเว้ยอะไรเกิดขึ้นกันได้ในเมื่อแม่จันทิมาพรเรือดีเรือเด่นเรือดังอีกลำหนึ่งเรือลำนี้ฉันจำไม่ผิดเป็นเรือของช่างตีว่าแล้วเรือช่างอดน้องอินแดงฝั่งกระนุนว่ายังไงแม่จันทิมาพรแม่จันทิมาพรเปิดหัวไปไทยจักรนารายณ์เปิดหัวไทยใครอยู่ใครไปมุมน้ำเงินมุมน้ำเงินมุมน้ำเงินยกมือให้ถูกจักรนารายณ์ฝั่งกระนุนแม่จันทิมาพรฝั่งกระนี้
ว
โอ้แล้วดูที่ว่าผ่านมา100 เมตรดูที่ว่าล่องน้ำแดงในนามว่าจันทิมาพรเรือดังเรือนี้จากสุพรรณบุรีอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินครับดูที่ว่าเจ้าของสนามดูที่ว่าสนามนี้ใครจะแตะได้หรือเปล่าในเมื่อจักรนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงินเปิดในไผ่เปิดในไผ่แล้วจ้า
โอ้ไปพายได้หัวพายท้ายเปิดน้ำไปไฟก็อยู่กระจายได้คือเรือที่ได้มาจากนาราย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 ได้ทีเรือพายหนีพายหนีพายหนีแกจะมาพอบอกไม่หยุดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เรือพายยี่ในปีตีตัวตีตัวตีตัวมาจะแฝงได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยแม่จันทิมาพรกระโดดตะคุบแล้วกระโดดตะคุบแล้วตะคุบจักรนารายณ์จักรนารายณ์ว่าอย่างไงจักรนารายณ์ว่าไงอบตเริ่มส่งอบตเริ่มส่งจะส่งหนีทันไหมระเบิดจักรนารายณ์อย่างนี้ไม่ตกขอบเว้ย
ว่าแล้วแนวจักรนารายณ์ดูที่ว่าจักรนารายณ์จะดีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อจันทิมาพรเริ่มตะครบแล้วจันตะครบได้ไม่ได้ในเมื่อจันทิมาพรจันทิมาพรดีแล้วจ้า
ก่อนนะก่อนนะก่อนได้แซงได้หรือไม่ได้จักรนารายณ์ได้ทีหัวพายท้ายเปิดจักรนารายณ์จักรนารายณ์จักรนารายณ์ได้ทีพายหนีพายหนีพายหนีจะมาพอพายยี่วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาจะแซงได้หรือไม่ได้โอ้แล้วก็ปล่อยเรือจักรนารายณ์นารายณ์
โอ้ย
พายหนีพรวดเข้า เส้นชัย
ท่าน